ร้อยมือล้านดวงใจ พร้อมจะไปส่งให้แก่เจ้า ไปจับมือพูดคุย กินข้าว
การเจ้าค่ะ
จ้ะ
หลวงพ่อเจ้าค่ะหลวงพ่อเองเป็นประธานอุปถัมภ์โครงการมาปีนี้เป็นปีที่11แล้วเจ้าค่ะ นะคะ แล้วก็สิ่งของของหลวงพ่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ถึงมือแก่เด็กๆนะคะ ในถิ่นทุรกันดารถึงมือชาวบ้านผู้ยากไร้นะคะผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยติดบ้านแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ตรงนี้ปีนี้ค่ะนกเอี้ยงได้เดินทางนะคะ ไปสำรวจพื้นที่มาเรียบร้อยนะคะ เราจะเดินทางไปแจกกันในวันที่ 21-22 กันยาเจ้าค่ะนะคะ เราก็จะมีเด็กนักเรียน 2,200 คน ชาวบ้านผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยยากไร้นะคะ แล้วก็คนพิการนะคะ รวมทั้งแม้ผู้สูงอายุก็รวมทั้งหมด 4,200 กว่าคนค่ะ ในแต่ละปีนะคะ หลวงพ่อได้ช่วยคนนะคะ จากโครงการเนี่ยเป็นหมื่นคนนะคะเจ้าค่ะค่ะ เพราะว่าเราจะมีกลุ่มเล็กๆมาเอาของจากเราด้วย อยากให้หลวงพ่อพูดนิดนึงค่ะว่าในโครงการปีนี้นะคะ อยากให้กำลังใจชาวบ้าน แล้วก็ที่จะรับของจากหลวงพ่อด้วยเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชน หลวงพ่อได้มีโอกาสร่วม สร้างบุญกุศล ในโครงการ
ร้อยมือล้าน
ร้อยมือล้านใจช่วยเด็กไทย โครงการนี้ พวกเราต้องคุ้นๆนะเพราะว่าทำกันมานานถึง11 ปีแล้ว นะหลวงพ่อก็ได้มีส่วนร่วม เป็น พลังสำคัญ ช่วยให้โครงการนี้ขับเคลื่อน ได้ด้วยดีตลอดมา หลายปีแล้วนะที่หลวงพ่อก็ได้ทราบ ถึงภารกิจ โดยเฉพาะการไปช่วย เด็กไทยของเรา ในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งก็ได้ขยายขอบเขตไปถึงช่วยชาวบ้าน และที่รู้สึกดีใจมากก็คือได้ช่วยคนแก่คนชราคนป่วยที่ติดเตียง นะ ซึ่งหลวงพ่อก็อยากจะบอกว่า มันเป็นสิ่งวิเศษนะสำหรับพวกเราคนไทยที่ได้ช่วยเหลือกัน เพราะถ้าหากว่าเรามองโลกทั้งใบตอนนี้เนี่ย บางประเทศก็ นอกจากจะไม่ช่วยเหลือกันแล้วก็ยังเดือดร้อนลำบากจาก การเบียดเบียนกันด้วยสงคราม นะ แต่ประเทศเรานอกจากจะไม่มีสงครามแล้วพวกเรายังมีน้ำใจ ช่วยเหลือกัน บางปี ก็ทราบว่าไปทางเหนือบางปีก็ไปทางใต้บางปีก็ไปอีสาน แต่ปีนี้เห็นว่าจะไปทางภาคตะวันออกนะ ซึ่งหลวงพ่อก็เชื่อว่าทุกภาคในประเทศนี้เนี่ย มีเด็กที่ด้อยโอกาส เด็กที่กำลังรอ ทั้งความช่วยเหลือและกำลังใจจากพวกเราคนไทย ซึ่งพวกเราคนไทย แม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี แต่ในหัวใจเรามีน้ำใจ มือสองข้างเรายัง มีพลัง ที่จะ จิบจับและก็แบ่งปันกัน เพราะฉะนั้นโครงการ ร้อยมือล้านใจเนี่ย หลวงพ่อว่าเป็นโครงการที่มันเหมือนรวมพลัง เหมือนฝนที่ตกมาจากฟากฟ้านะเราแค่คนละเม็ดหรือคนละไม้คนละมือ ก็เป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ได้ ก็หลวงพ่อก็อยากฝาก หนึ่งโครงการสำหรับคนไทยเรา ก็ทำกันเพียงแค่ปีละครั้งเดียว นะแต่น้ำใจของเราทุกๆคนที่มารวมกันในแต่ละครั้งแต่ละปีนั้นก็มากมายมหาศาล ซึ่งก็นำเอาความ สุข และความภูมิใจมาสู่หลวงพ่อด้วย ดังนั้นในปีนี้นะเดือนหน้า 20 ถึง 22 นะกันยายน ก็อีกประมาณ สักเดือนกว่าๆหลวงพ่อก็อยากขอเจริญพรว่าใครพอมีกำลัง มาช่วยกัน นะหลวงพ่อก็จะเป็นหลักนะหรือเป็นผู้นำให้ พวกเรานะได้เดินตามกันไป โครงการนี้ควรจะมี ต่อเนื่อง หรือมีแบบไม่รู้จบสิ้น เพราะเป็นโครงการที่ดี นะทำให้ประเทศเรา มีพลังแห่งความสุขพลังแห่งน้ำใจ ที่ทำให้คนทั้งโลกได้เห็น ว่าคนไทยเราไม่เคยทอดทิ้งกัน หลวงพ่อขอขอบใจทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งคณะทำงานและที่สำคัญก็คือผู้ที่เป็นกำลังสนับสนุน เพราะงานอย่างนี้ต้องการการสนับสนุนจากทุกๆภาคส่วน แน่นอนว่า ความสำเร็จเกิดขึ้นได้เพราะ ความเมตตาและน้ำใจของพวกเรา เมตตาธรรมค้ำจุนโลกญาติโยม หลวงพ่อก็ขอฝากเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆสำหรับชีวิตของพวกเราคนไทย ที่เราช่วยเหลือกัน ขออนุโมทนาทุกบุญ และขอให้บุญกุศลที่พวกเราได้บำเพ็ญแล้ว ย้อนกลับไปสร้างทั้งความสุขความเจริญและความสำเร็จอันดีงาม ให้กับทุกๆคนที่ได้มีส่วนร่วม แบ่งปันน้ำใจกันในครั้งนี้โดยทั่วกัน ขอเจริญ
ช่วยกันรวมพลังสร้างฝัน แบ่งปันความรักให้เธอ มีแต่สิ่ง ดีๆเสมอ อีกไม่นานก็ได้เจอเราจะไปหา เด็กน้อยผู้ด้อยโอกาส ยังรอความรักความเมตตา ชาวบ้านผู้แก่ ชรา ผู้ป่วยติดเตียงในถิ่นทุรกันดาร คงจะเหน็บ หนาวมากกว่าใคร เขา เพราะว่าเจ้าในอยู่บนเขาแสนไกล จะลงน้ำลงเรือลำบากสักเพียงใด เราก็จะไป ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ร้อยมือล้านดวงใจ พร้อมจะไปส่งให้แก่เจ้า ไปจับมือพูดคุย กินข้าวคนไทยไม่เคยทิ้งกัน ไปแต่งเติมในส่วนที่ไม่มี หยาดเหงื่อของคนคนนี้พร้อมที่จะแบ่งปัน ขอให้เป็นคนดีให้แข็งแรงแข็งขัน ในวัน ข้างหน้าเมื่อเติบโต
5 4 3 2
ร้อยมือล้านดวงใจ พร้อมจะไปส่งให้แก่เจ้า